สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ ได้เวลา ป๊าด ได้เวลาแล้วพี่น้องครับ ได้เวลาแล้ว ที่จะต้องเดินทาง บ่ถ่ายประตูดอก ประตู
เอาไปเลยบอกของมัน
ป๊าด ป๊าด โอ้ยกระเป๋า
เอาไปน้ำบนนี่กระเป๋าเครื่องสำอาง
อืม
ไปอยู่บ่น้อย
บอก
ถ้าจะแปลงกับพ่อเนาะ
ฉันไม่แต่ง อ๋อแมวเลย ไม่เอา ร้อนยกเส้นรถอะไรมา รถเอาบ่
แม่น
มันคือเขาได้บ่
อืม
เอาข้างหลังนี้
โอ้ยคนผู้บักใหญ่นี่เขาได้เนาะ
อะไรไปขึ้นรถแล้วอ่ะ เสร็จยัง อะไรนั่นเอาไป ไปไปแดวเอาของไปส่งเหรอ
เดี๋ยวเลยไปส่งเลยน่ะ
ไปส่งทุกคน
ไป ธนาคารก่อนก็ได้เดี๋ยวพยานธนาคารปิดให้ไปส่ง
เออ ว่าแต่ธนาคารธนาคารปิดสามโมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
ของส่งของ เอาส่งนี่บ่
พอแพงส่งไปปิดบ้านเขา
ย้ายดอก
โอ้ยใส่ไปส่งนี่ก็ได้บ่ยากดอกลบ
แล้วปิดไว้แล้วเขาเดี๋ยว
เราปิ้นไปแล้วแล้วก็ปิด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 เลยแหละแล้วไปเข้าไป จังน้อยเฮาจังออก
แล้วมันจะพากันมาที่เรา
โอ้ย
ย่างจะทำเวลา
ไป
มีอย่างลืมไหม
พ่อไปตอนไหน
สิพาอีพ่อเราออกตอนใด
เออ ไม่ยากดอกไปยังไงได้ดอก
โอ้ยถามเราก่อนเราล้างงานมาได้จักมือ
โอ้มันท่านงานอยู่
เออเราสิเมื่อด้วยกันเมื่อเดือนเดียวนี่แหละ
ร้านหนึ่ง
บ่ค่ะ
กระเป๋า
บอกไว้แล้วหัวหน้า
แต่ที่จังน้อยนี่ล่ะน้ำก้นกันไปนี่ล่ะ
ไม่ใช่เอากระเป๋าให้ผมหน่อย
นะ
ต้องถามกันเบิ่งเด้อ
ส่งกระเป๋าผมหน่อยกระเป๋าเงินล้านน่ะ
หล่ะ
โอ้เงินล้านเหรอเนี่ย
ใช่
เอ้าที่ชาร์จแบตสโก้บ่นี่
แมน
ใช่ป่ะ
แมนแมนเอามา
ครับบ่ตก
คันถ้าอย่าง ภาพเนี่ยงตัว
เอาไว้นี่โลด
นะ
นี่ใส่กระเป๋าเลย
อืม
เดี๋ยว มีแนวลืมมันอย่าลืมเนี่ยกุญแจมอไซค์พ่อใหญ่เด้อ ไปกินเลี้ยงกันเด้อมื้อสิมาไหม
พ่อสวัสดีค่ะ
ไปโชคดีลูก
บอกแม่น้อยอยู่น้ำแม่น่ะมื้อเช้าสิมาไหม
เดี๋ยวเจอกันเปิดงานเปิด
แม่มื้ออื่นพุ่นล่ะ
อันนี้ใส่ตรงนี้ให้หน่อยลุงชัย
ใส่ไหน
ตรงนี้แหละ
ข้างหลังใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอาลงมาแล้ว
ก็บ่ได้บอกพ่อใหญ่ เอาหมองไว้น้ำอีพ่อบ่มีติ
เนี่ย หืม
หมองไว้น้ำตัวเออนั่นบ่
เออข้างหลังก็มีตัว
กด นี่นี่นี่ เดี๋ยวนะคะ เอาลืมลืม
หืม
ลืมลืมเดี๋ยว
ลืมยังอีก
ลืมค่ะ บ่มีอย่างเลย
ลืมเหมือนกัน
อันเฮ็ดแต่เสื้อตั่วพ่อ ตอบแชตแต่เสื้อ
เออ
เปลี่ยนมื้อ
มันมีเวลา ถ้าไม่ถ้านี้เวลาก็ต้องหาคนมาช่วย
เอ้า มันเป็นหยังล่ะพ่อ
อืม มันเมื่อยมัน
ลงได้ลงได้ อีหลานึ่งไปจักหน่อยหนึงบ่
พี่น้องครับจุดแรกพาลูกสาวมาแวะนี่ก่อนครับ ส่งของครับส่งเสื้อ
ให้เพื่อนเฮ็ดให้โลดพ่อพ่อเพื่อ
ส่งเสื้อ
มองตรง
นี่มันก็เป็นของหลายซั่นเด้
ปะเขา
บ่ ทันบ่ล่ะมื้อนี้ลูก
ทันจ้ะ
แล้ว
เพิ่นเฮ็ดซอยหลายคนอยู่ดอก
อืม
เดี๋ยวปะเดี๋ยวแม่เราสิอั่นส่งข้าวหลายให้ดอกเจ้าปะ
ไป ไปต่อพี่น้อง ลูกสาวลงไปเปิดบัญชีครับแม่แม่เอาเงินไปเข้าครับพี่น้องครับไปแล้วแยกย้ายกันไปแล้ว ครับพี่น้องครับ วันนี้พาลูกสาวทำธุรกิจหลายอย่างหลายแนว <laughs> หลังจากที่เราไปส่งของพัสดุครับ อยู่ในบ้าน บ้านหยังบ้านเขาเวา ครับ พามาลูกมา เปิดธนาคารครับอยู่เสครับเปิดบ่ได้ครับต้องมาเปลี่ยนซิม ต้องมาเอาชื่อเข้าบัตร หมายถึงว่าซิมบ่แม่นชื่อลูกชื่อพ่อเติงเลาเป็นคน เปิดให้นะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเปลี่ยนได้แล้ว เรียบร้อยไหม
บ่ได้พ่อ
สรุปแล้วต้องเปิดเบอร์ใหม่
ต้องไปเฮ็ดอยู่ศูนย์ค่ะ เพราะมันเป็นซิมรายเดือน
เฮ็ดจั่งใด
โอ๊ย หนูปวดหัวหนูบ่เปิดแล้วบัดทีนี้
ไม่ได้ ชีพจรลงเท้าต่อไปถามแม่แหม่มอย่างเดียวแม่นบ่บัดนี้
ท่าอีแม่
หาอีแม่อย่างเดียวแล้วตอนนี้แม่แหม่มเอา แม่แหม่มเดี๋ยวนี้สิเป็นแม่ม่ำแล้วตอนนี้แม่แหม่มเราเอาเงินไปเข้าอยู่ สรุปแล้ว
อยากนอนค่ะ
อยากนอน
สรุปแล้วเปลี่ยนซิมบ่ได้ค่ะ
เปลี่ยนซิมบ่ได้
แม่น
ธนาคารตั้งใจ
ก็เลยเปิดบัญชีบ่ได้
ตั้งใจว่าสิไปเปิดธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง ครับ เพื่อมาเฮ็ดธุรกิจ โอ้ย สิเป็นนายห้างแล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวข้อย สิเป็น
บ่แม่น เราต้องเราต้องเก็บเงินเป็นแต่น้อย
เขาเอิ้นหยัง หึ เก็บเงินเป็นตาน้อย อย่าให้ขาดเด้อบาทหนึ่งสลึงหนึ่งลูก
อีหลี
ทำบัญชี ครับ
ถ่ายอีแม่อีแม่ อั่น เอาเงินไปฝากอยู่ค่ะ
เพิ่นสิเปิดเกี่ยวกับนี่ล่ะเรื่องไป เรื่องเขาโอนค่าเสื้อค่าของเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ ธุรกิจเล็ก ๆ <laughs> ดูถูกบ่ได้เดะธุรกิจเล็กๆก็ได้บ่แม่นแม่ค้าออนไลน์ก็คล้ายๆกับแม่ค้าออนไลน์นั่นแหละ แต่ส่วนมากก็สิอาศัยกับ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆเด้อช่วยสนับสนุนอีหล่าครับ อยากหาเงินเก็บเป็นของตัวเอง ซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับแม่แหม่มครับเพิ่นลงทุนเองเด้พี่น้องเฮ็ดเสื้อครับทำเสื้อ เสื้อ ซึ่งขออนุญาตวงเรียบร้อยว่าโจอนุญาตให้คือหมอลำทั้งคณะทั้งสาวน้อยทั้งสาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อีแม่ทักมา
ผู้เดียวที่ได้รับอนุญาตครับและสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้มีน้องฮักแพงผู้เดียวครับ ที่ได้รับอนุญาตจากบอสโจ สามารถทำเสื้อก็หลักๆก็คือก็อยากให้พี่น้องได้ใส่นั่นล่ะพี่น้องครับไอ้กำไรนี่มันยังบ่ได้คำนึงถึงหรอกเพราะว่ามันบ่ได้เท่าใดดอกพี่น้อง ส่วนมากมันก็สิได้กับกับบางแม่บางคนเนาะเพิ่นมีน้ำใจเนาะเพิ่นก็ให้เออลางเทื่อเพิ่นก็ให้เกินมาลางเทื่อก็ได้ด้วยความรักความแพงเด้ครับผมนั่นครับหาวแล้วครับหาวแล้ว
แม่น ตื่นตีห้าตื่นปึ๊บ ต้องฟ้าวมาแพ็กของเดะ
นั่น
แพ็กเสื้อให้พ่อพ่อแม่แม่
นั่น
เฮ็ดเองค่ะ งานนี้ตอบแชตเอง มีพ่อคนหนึ่งทักมาถามหนูในเพจ อันนี้แอดมินตอบหรือน้องฮักแพงตอบครับ
นั่นน่ะ
หนูเลยว่า หนูตอบเองจ้า
อืม ตอบเองเอาไปเลยเฮ้ลูกมันบอกว่าตอบเองเอาไปเลยตัวละพัน
แล้วก็นั่งแพ็กนั่งเขียน บ่ได้พ้อ
<laughs>
แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อตัวหนึ่งแต่ว่าโอนมาให้พันหนึ่งนี่ก็มี
นั่น
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกการซื้อขายทุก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 อัน อยากให้ได้ใส่ ใส่มื้อปิดวงก็ได้ เอ้อ มื้อเปิดวง
เมื่อเปิดแล้วเนาะลูก
เพราะว่า อั่น ข้างหลังน่ะเราเขียนว่าลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการ
แม่น อืม ตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นล็อตแรกจะยังเป็นสีชมพูอยู่
รุ่นแรกก็อยากให้เป็นสี สีที่หนูมัก
สีที่หนูมัก
ถึงว่ามันจะหลายแล้วก็ตาม
นั่น ตั้งใจไว้ชุดแรกนี้จะสั่งมาอีกเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือบ่พอร้อยแล้วค่ะ
บ่พอร้อยอืมสองร้อยตัวเราก็เราก็เว้ามื้อเดียวครับ เดี๋ยวก็มาอีกแล้วออเดอร์เพราะว่าตอนนี้บางคนน่ะเพิ่นบ่เก่งด้านโซเชียลเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะ
อืมจักสิสั่งวิธีใดจักสิอันนั้นวิธีใดบางคนก็ทักมาหาแม่แหม่มเออเข้าเพจอยู่ไสเพจอยู่ใดบ่ได้ลางเทื่อเขาก็เอออีหล่าแนวอีหล่าว่าเพจนะบ่ได้เป็นแชตส่วนตัวไม่ใช่เป็นเฟซบุ๊กครับ ตั้งใจขายอยู่เพจครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ตลาดเสลภูมิพี่น้อง ตลาดเทศบาลครับ กำลังพาลูกสาวจะไปโดมครับไปเลี้ยงปิดวงพี่น้องครับ ไปเลี้ยงปิดวงพอดีแวะทำธุระครับผู้ใดเป็นห่วงเรื่องมาไล่ เรื่องคะแนนแม่แหม่มเอามาเรียบร้อยแล้วเด้อครับ พุ่นอยู่กสิกรพุ่นผู้ใดอยากได้ <laughs> เอาขอบคุณในการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพาลูกสาวไปเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย